สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ เพื่อนๆทางช่อง YouTube ครัวตอต้นวันนี้เปิดบ้านมืดหน่อยนะครับ จะทำเมนูเพิ่งได้เมนูมาครับ ได้มาจากโคราช วันนี้จะมาแกงอ่อมกบนะครับ แกงอ่อมกบ มาดูส่วนผสมกันครับ มาดูกบ เป็นกบนานะครับ กบนาลุงที่บ้านโคราชเขาจับให้มาครับ ฝนตก จับได้เยอะเลย ไข่ครับ ไข่เน้นๆ ไข่เน้นๆนะครับ กบตัวใหญ่มากครับ 3-4 ตัวโลครับ ก็เครื่องปรุงจะมีครับผักครับ ผักหลากหลายแล้วแต่ใครชอบนะครับ มีผักชีลาว ผักชีฝอย มีผักต่างๆครับ แล้วแต่ถนัดเลย มีเครื่องแกงนะครับ เครื่องอ่อมข่าตะไคร้ใบมะกรูดปกติครับ พริกจินดาแดง มีข้าวคั่วครับ ผงปรุงรส มีน้ำตาลนะครับ มีชูรส มีเกลือ น้ำปลาร้าครับ เดี๋ยวต่อตรงโคราชมาเริ่มปรุงกันเลยนะครับ น้ำเดือดได้ที่แล้วครับ เครื่องเทศหนักๆครับ เพราะว่ากบค่อนข้างจะคาวมาก น้ำเดือดเราเติมกบลงไปเลยครับ สับเล็กสับใหญ่ แล้วแต่ถนัดนะครับ กบวันนี้ประมาณโลครึ่งนะครับ ใช้เนื้อกบล้วนๆ สับชิ้นค่อนข้างจะปานกลางนะครับ ส่วนตัวที่เหลือนี่เดี๋ยวต้นจะไลฟ์ต้มยำนะครับ ย่างแล้วต้มยำใส่ผักนะครับ ส่วนไข่เราจะใส่หลังนิดนึงนะครับ ไข่จะใส่หลังไข่เยอะมาก กบฝนแรกครับ ฝนแรกกบออกมาผสมพันธุ์นะครับ ขยายพันธุ์ สร้างพ่อพันธุ์ครับ มันแตกช่อเลยครับ ไข่ล้วนๆ เครื่องในของกบเนี่ยเราจะเอาอยู่3อย่างนะครับ มีไข่ มีกระเพาะครับกระเพาะกบที่ผ่าทำความสะอาด แล้วก็มันนะครับ แล้วก็ตับของกบ จะเอาแค่นี้ครับไส้เราจะเอาไม่ได้เลยครับ เร่งไฟครับ เริ่มหอมแล้วครับ ต้นกลับโคราชมาที่ไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ตอนนี้ก็มาทำงานที่ระยอง ได้ 3-4 วันแล้วครับ ก็จะได้อาหารทางโคราชอาหารป่ามาเยอะเลยเต็มตู้เย็นเลยครับ ก็จะมี มาไลฟ์มาถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมกัน เยอะเลยครับ ไก่บ้าน ผักหวาน เป็นปลาเป็นกบนะครับ เราเติมไข่ลงไปครับ เติมไข่ลงไปไข่เนี่ยค่อนข้างจะสุกยากหน่อยครับ เฉพาะไข่ก็มัน1 โลครับ วันนี้รวมไข่รวมเนื้อก็จะอยู่ประมาณสัก2 กิโลครับ ปกติทางโคราชทางบ้านตัวต้นอำเภอคงนะครับเขาจะไม่ค่อยกินแกงอ่อมกันนะครับ จะมากินเป็นก็ที่ระยองนี่แหละครับเพื่อนๆเขาทำให้กินนะครับ โคราชก็จะเป็นพวกต้มยำ ธรรมดาแล้วก็ผัดกะเพราแค่นั้นแหละครับ ทอด ย่าง แกงอ่อมนี่จะกินไม่เป็นกันเลย เริ่มสุกครับ ตอนนี้เราจะยังจะไม่ปิดฝานะครับ เพื่อจะให้ความคาวของกบเนี่ย มันเลยออกไป สีสันสวยงามครับ เราเติมผักเลยครับ เอา มะเขือก่อนครับ จะสุกยากหน่อย มะเขือ กวางตุ้งครับ กวางตุ้ง มีต้นหอมครับ ผักชีฝอย ผักชีลาวครับ อันนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้ครับ ผักอีเลิศ เรียกอย่างว่าชะพูครับ ชะพู เป็นกระถางครับ จะปิดฝาสักครู่นะครับ ปิดฝาเพื่อให้ผักสุก สักหน่อยเราก็จะปรุงนะครับ ปกติตอนต้นก็ทำไม่เป็นนะฮะแกงอ่อม ก็สอบถามเพื่อนๆมา วิธีทำ แต่ก็อยากจะถ่ายทำให้เพื่อนๆได้รับชม กลิ่นหอมฟุ้งเลยครับ เราจะเริ่มปรุงกันเลยนะครับ สีสันครับ เน้นๆครับ เนื้อเน้นๆ เริ่มปรุงเลยนะครับ เริ่มจากผงปรุงรสนะครับ ผงปรุงรส น้ำตาลเล็กน้อยนะครับ เพิ่มความกลมกล่อมครับ เกลือครับ อาหารพวกนี้ต้องใช้เกลือเน้นเกลือนะครับ ผงนัวครับ ผงนัว ขาดไม่ได้ของแกงอ่อมก็คือ น้ำปลาร้าครับ โอ้กลิ่นหอมเลย ต้องขอบคุณลุงดอนนะครับ ขอบคุณมากครับลุงดอนครับ จับกบมาให้ได้4 กิโลครับ ที่โคราชราคากบก็จะอยู่ประมาณ 120 ถึง 150นะครับ จะกินกัน2ฤดูครับ ฤดูฝนแรก และฤดูเกี่ยวข้าวนะครับ ฤดูเกี่ยวข้าวในกบจะมันมากอร่อยมากครับ เดือนพฤศจิกา ตุลาครับ วันนี้ปลดล็อกแล้วนะครับปลดล็อกแล้ว เราจะนำมาปรุงอาหารนะครับ เพื่อความกลมกล่อมนะครับ เน้นปรุงอาหารนะครับ ใส่3ช่อครับ ตามด้วยข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่วตำเองคั่วใหม่ๆก็จะหอมมากครับ หอมมากเลยครับ แกงอ่อม